หัว
ปวดหัวเลย
แล้วก็ขั้นตัว
ทั้งตัวเลย
แล้วก็เอายาพาราไปกิน2 เม็ดอ่ะ
2 เม็ด
ปวดหัว
ปวดหัวเลย
แล้วก็ขั้นตัว
ทั้งตัวเลย
แล้วก็เอายาพาราไปกิน2 เม็ดอ่ะ
2 เม็ดเลยแล้วก็นอน
อ่า ค่ะ
นอนได้ยังไงอีก
แล้วก็มาคืนวันที่2ก็ไม่เป็นไรก็เล่นกับลูกเขาอ่ะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรนะคะก็ปกติก็พาลูกซื้อขนมแถวบ้าน
ครับ
อ่า
ยังไงฮะเล่าก่อนแล้วก็ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล
หมอก็ทำไง
เขาก็ไปช่วยปั๊มหัวใจอะค่ะ
อ๋อไม่ขึ้นแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
มันไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลยค่ะ
แต่พอโรงพยาบาล ไปผ่าตัดหรือว่าอะไรไป
อันนี้ชันสูตรที่
พิสูจน์ชันสูตร ชลบุรีเหรอ
โอ้นี่
โรงพยาบาล
กรุงเทพ
นิติเวช
ตำรวจต้อง
อ๋อที่กรุงเทพ
อยู่ใน
นิติเวชลง
หมอระบุว่าไง
เขาก็บอกว่าระบบเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันเหมือนล้มเหลวอะค่ะ
อืมลำบากแล้วตอนนี้เราต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเนาะ
ค่ะ
เขาถือว่าเป็นเสาหลักครอบครัวแข็งแรงดีเนาะ
แข็งแรงมากค่ะ
แข็งแรง
แล้วการทำงานนี่ก็เป็นเสาหลักครอบครัว
ใช่ค่ะเป็นเสาหลักมากเลยค่ะ
ก็ ที่ได้เป็นที่รักของคนโรงงานทุกวัน
อืม
เพื่อนฝูงแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็น
ให้เราพูดอีกครั้งอยากฝากบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรัฐบาลยังไง
คือว่า อยากให้ ออกมาช่วยเหลือ ครอบครัวหนูหน่อยค่ะคือว่าครอบครัวหนูลำบากต้องเลี้ยงลูก3
อืม
คน
อืม
แล้วเขาเป็นเสาหลักในบ้านด้วยอะค่ะ
อืม
แล้วต้องดูแลแม่เขาด้วย
วอนขอรัฐบาลออกมาช่วยให้หน่อยค่ะ
อืม
ค่ะ
ฮะ
17
17แล้วลงชื่อไปแล้วน่ะ
อืม
เห็นพอเห็น สามีตายแล้วพ่อของเด็กตายเนี่ยเราจะให้ลูกไปฉีดไหม
ก็ใจก็ไม่อยากให้เขาฉีดกลัว
อ๋อ
ค่ะ
กลัวเลย
ค่ะแล้วเขาก็มีโรคประจำตัวเนาะ
อ๋อ
คือเขาเป็นไทรอยด์
เอาลูกสาวเหรอ
เป็นไทรอยด์เป็นพิษ
อืมยืนยันว่ายังระงับยังไม่ให้ไปฉีด
ยังไม่ให้ฉีด
ใช่ ไม่อยากให้ฉีด
เราต้องไปแจ้งคุณครูก่อนไหมบอก
ใช่อ่ะก็แจ้งคุณครูค่ะ
อืม ยืนยันทั้งลูกอีก2 คนที่ต่อไปข้างหน้าก็ยังไม่ให้ฉีดแน่นอน
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องดูจากผลที่ว่ามันจะช่วยเหลือหรือ
แล้วตัวเราเองได้ฉีดไหม
ไปฉีดแอคต้ามาแล้วค่ะเข็มแรก
เปล่า
เข็มแรกแล้วไม่เป็นไรนะแต่ยืนยันเลยว่าลูกยังไงยังไม่ให้ฉีด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
กลัวจะสูญเสียลูกเนี่ย
ใช่
อันนี้สูญเสียสามีไปแล้ว
อืม
เพราะว่าเขาก็ยังเล็กเราก็สงสารเขา
อ๋อ อืม